สีดวงทวารหนักเนี่ยมันคืออะไร แล้วมีอาการแบบไหน แบ่งเป็นกี่อย่างรักษายังไงแล้วต้องทำอะไรบ้าง จะได้รู้ก่อนว่าริดสีดวงทวารหนักจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือเส้นเลือดดำโป่งพอง หรือมันเหมือนเส้นเลือดขอดนั่นเองบริเวณรูก้น แล้วเวลาเราขี้ออกไปเนี่ยอุจจาระมันบาดตัวเส้นเลือดดำพอมันเกิดการบาดปุ๊บเกิดอะไรขึ้น คือเลือดออกใช่ไหมเลือดมันมักออกแบบไหนนะ ออกแบบหยดติ้ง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 คือเหมือนเราโดนมีดบาดสีดวงเนี่ยทวารหนักเนี่ยมันแบ่งออกเป็น สอง แบบสีดวงที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันจะเลยจากรูก้นเข้าไปประมาณทั้งสองเซนอันนี้คืออยู่ข้างในมันมักจะไม่มีอาการบาดเจ็บ เพราะว่าบริเวณนั้นอ่ะมันจะไม่มีเรื่องของเส้นประสาทหรือการรับรู้ทางความรู้สึก แต่ถ้าเกิดอยู่ข้างนอกประมาณสองเซนจากรูก้นเนี่ยมันมักจะเกิดเรื่องของการเจ็บได้ แล้วก็มีโอกาสที่มันไหลยื่นออกมาได้ เวลาเป็นริดสีดวง คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเป็นริดสีดวงเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากพฤติกรรมทั้งนั้น พฤติกรรมที่ว่าคืออะไรหนึ่งนั่งนานใช่ไหมพอนั่งนานๆเนี่ยนั่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ เบ่งเบ่งเบ่งเส้นเลือดดำมันก็ออกออกออกเส้นเลือดโป่งเส้นเลือดปูดข้อที่สองกินผักกินผลไม้น้อยที่มันเป็นพวกกลุ่มไฟเบอร์เนี่ยทานน้อยเพราะว่าเรากินไฟเบอร์น้อยๆเนี่ยปัญหาที่ตามมาเกิดขึ้นอุจจาระแข็งหรือขี้แข็งเราต้องตามมาด้วยเรื่องของการที่เราต้องเบ่งอืดอืดอืดพอมันเบ่งเกิดอะไรขึ้นก็คือ pressure มันก็เยอะพอแรงดัน pressure เนี่ยมันเยอะเส้นเลือดดำมันก็ออกออกโป่งไปเรื่อยๆนี่คือสาเหตุที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่ต้องรู้ต่อมาก็คือว่าเวลาเป็นริดสีดวงเนี่ยเขารักษากันด้วยยังไงอันที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องตอบว่าเวลาเจอริดสีดวงเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยหมอทุกคนเนี่ยก็ชอบบอกคนไข้ว่าหนึ่งคุณไปปรับพฤติกรรมของคุณซะเลิกนั่งนานกินไฟเบอร์เยอะๆกินผักเยอะๆนะอันนี้ก็คือแก้ที่ต้นเหตุในบางเคสที่มันมีเลือดออกหรือเจ็บเนี่ยบางคนชอบใช้ตัวเหน็บหรือตัวที่เสียบเข้าไปในรูก้นนะแล้วทำให้เรื่องของการอักเสบเนี่ยมันหายซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นแท่งเทียนไม่ว่าจะเป็นเทียนไขโดยส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมียาที่ทำให้ลดการอักเสบบริเวณรอบก้นได้คนไข้ก็จะไม่เจ็บนะถ้าเกิดปวดมากเจ็บมากแนะนำว่าให้เอาน้ำอุ่นเนี่ยใส่อ่างแล้วก็บางคนแนะนำใส่ด่างทับทิมเข้าไปด้วยแล้วก็นั่งแช่สัก ห้าถึงสิบ นาทีหรือ สิบห้า นาทีเช้าเย็นเพื่อให้ตรงหัวริดสีดวงที่มันปวดปวดเนี่ยมันยุบบวมลงไปได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเจอเคสที่มีเลือดออกหลายๆ ครั้งเนี่ยวิธีการรักษาทางแพทย์เราเองเนี่ยนอกจากให้ยาไปเหน็บแล้วก็จะมีในเรื่องของการใช้ยางมารัดหัว ตัวริดสีดวงที่อยู่ข้างในเพื่อให้มันเส้นเลือดที่มันฝ่อไปเองแล้วก็ตรงนี้ก็จะดีขึ้นวิธีที่สองเอายามาฉีดเส้นเลือดขอดบริเวณก้นที่เรียกว่าริดสีดวงเนี่ยเพื่อให้มันยุบลงไปได้ ข้อที่สามวิธีการที่เราทำกันเยอะที่สุดก็คือผ่าตัดเพื่อตัดหัวริดสีดวงเนี่ยออกไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการรักษาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาปลายเหตุแต่สิ่งที่สำคัญที่ทุกคนต้องรู้ก่อนก็คือว่าปัญหาต้นเหตุที่คุณควรจะแก้ไขคือเรื่องอะไร